สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้พูดคุยกับตาชาญ หรือนายชาญหลาโพ ตาของน้องชมพู่กล่าวว่า ตอนนี้รู้สึกดีใจ ที่เจ้าหน้าที่ มีการเชิญตัวลูกหลาน หลายคนไปเข้าเครื่องจับเท็จ แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ทิ้งคดี และทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตอนนี้เริ่มมีความหวังที่จะได้ตัวคนร้าย และหลานก็จะได้รับความเป็นธรรม ทั้งนี้เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ตนได้ไปจุดธูปไหว้ขอพร พ่อปู่ปาริจิตนคราช และแม่นางตะเคียนโสระพีที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ที่ข้างบ้านลุงพล ให้คุ้มครองลุงพลและป้าแตน และก่อนหน้านั้น เมื่อวันที่ 4 มกราคม 64 ตนก็ได้กราบขอพรให้พ่อแม่น้องชมพู่น้องสดิ้งน้าเสริมน้าตายน้าแต่ น้าฝน ก่อนจะเดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จเช่นกัน ซึ่งการขอพรดังกล่าวเป็นการขอพร ให้คุ้มครองลูกหลานทุกคน ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดเป็นพิเศษเพราะ ตนยังเชื่อว่าลูกหลานทุกคนบริสุทธิ์ โดยตาชาญมองว่าการเข้าเครื่องจับเท็จดังกล่าวเป็นเพียงการสอบปากคำด้วยการใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย และบุคคลที่ถูกเชิญตัวไป ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคือคนผิด ดังนั้นจึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและจากการพูดคุยกับน้องๆ ที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จมาทุกคนก็สบายใจ ไม่มีใครแสดงความกังวลแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีตาชาญยังได้กล่าวทิ้งท้ายถึงคนร้ายตัวจริงว่าหากดูข่าวอยู่ก็ขอให้มอบตัว เรื่องทุกอย่างจะได้จบเพราะทุกคนอยู่ด้วยความอึดอัดมาหลายเดือนแล้ว และขอให้ลุงพล กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ไปที่บ้านของน้องชมพู่ พบว่านางสาวิตรีวงศรีชา และนายอนามัยวงศรีชา พ่อกับแม่น้องชมพู่ กลับมาที่บ้านแล้ว หลังจากเดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จ ที่กรุงเทพมหานคร แต่จากการพูดคุย พ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อประโยชน์ทางคดี และความสงบสุขของครอบครัว ให้ตำรวจได้ทำงานอย่างสะดวก และไม่เป็นการรบกวน การทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยแม่น้องชมพู่บอกว่า การที่ตำรวจไม่ทิ้งคดี ก็รู้สึกดีใจ มีความหวังมากขึ้น ว่าน้องชมพู่จะได้รับความเป็นธรรม ซึ่งเมื่อวันที่ 4 มกราคม 64 ได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร พร้อมกัน 7 คน ประกอบด้วย พ่อ แม่ น้องสดิ้ง น้าเสริม น้าต่าย น้าแต่ และน้าฝน โดยพ่อกับแม่เข้าเครื่องจับเท็จวันที่ 5 มกราคม 64 น้าเสริมกับน้าต่าย เข้าเครื่องวันที่ 6 มกราคม 64 น้าแต่กับน้าฝน เข้าเครื่องวันที่ 7 มกราคม 64 แต่ละคนใช้เวลาสอบปากคำประมาณ 3 ชั่วโมง ส่วนน้องสดิ้งไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ แต่พูดคุยกับสหวิชาชีพแทน ทั้งนี้คุณแม่บอกว่า หลังจากเข้าเครื่องจับเท็จก็สบายใจขึ้น ไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ แต่รายละเอียดเชิงลึก ในเรื่องการสอบปากคำนั้น ไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งแม่ยืนยันว่าจะให้สัมภาษณ์หลังจากที่จับคนร้ายได้แล้วเท่านั้น บรรยากาศที่บ้านของลุงพล ซึ่งแม้ลุงพลกับป้าแตนจะไม่อยู่บ้าน เนื่องจากเดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จที่กรุงเทพมหานคร แต่บรรยากาศยังคึกคัก ไปด้วยยูทูบเบอร์ที่ต่างไลฟ์สดบรรยากาศของบ้านลุงพล หนึ่งในนั้นคือป้าจำลอง หรือนางจำลองแดนกาไส ที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์และได้ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านของลุงพลตลอดทั้งวัน โดยป้าจำลองกล่าวว่าจากการไลฟ์สดบรรยากาศบ้านลุงพลในวันนี้ ได้มีคนเข้ามาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนจำนวนมาก รวมถึงให้กำลังใจตนด้วย ก็รู้สึกปลื้มใจ ส่วนกรณีลุงพลกับป้าแตนไปเข้าเครื่องจับเท็จ ตนมองว่าเป็นเรื่องที่ดี จะได้เป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง ซึ่งตนก็ให้กำลังใจลุงมาโดยตลอด และเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์เหมือนเดิม การที่ตำรวจเชิญตัวหลายคนไปเข้าเครื่องจับเท็จ ตนรู้สึกดีใจ ที่ตำรวจยังไม่ทิ้งคดี ตอนนี้กลับมามีความหวังอีกครั้ง อยากจะเห็นหน้าคนร้าย อยากรู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใคร เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องน้องชมพู่ตนอยู่ด้วยความอึดอัดและหวาดระแวง หากตำรวจสามารถจับคนร้ายตัวจริงได้ ชาวบ้านก็จะสบายใจขึ้นมาก ส่วนการก่อสร้างรูปปั้นองค์พญานาค พ่อปู่ปาริจิตนคราช บริเวณข้างบ้านลุงพลนั้น ขณะนี้คืบหน้าไปกว่า 30% เริ่มมีการปั้นเกร็ดแล้ว คาดว่าจะใช้เวลา 2-3 เดือน จึงจะเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งตลอดทั้งวันก็พบว่ามีชาวบ้านผ่านไปผ่านมา บางส่วนก็แวะเวียนมาสักการะบูชา ขอพร และขอโชคลาภ เมื่อย้อนกลับไปช่องที่พบศพน้องชมพู่ ตำรวจไปพบเส้นผมจำนวน 36 เส้น ถูกตัดด้วยมีด และไม่พบรากผม ซึ่งทนายรัชพลระบุว่า ตำรวจอาจจะพุ่งไปที่คนที่ชอบไสยศาสตร์ เพราะตำรวจลงไปสอบคนในหมู่บ้านทั้งหมด และหนึ่งในนั้นก็คือลุงพล ส่วนความเชื่อของลุงพล วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา ได้ทำพิธีปักธูปกลับหัว ขณะที่เข้าร่วมการดื่มน้ำสาบาน วัดภูผาแอก จังหวัดมุกดาหาร กระทั่งวันที่ 23 ธันวาคม 2563 ได้เริ่มก่อสร้างรูปปั้นพญานาค ปาริจิตนคราช ข้างๆบ้านพัก ตำบลดงหลวง อำเภอกกตูม จังหวัดมุกดาหาร ตามความเชื่อว่า อดีตชาติ สืบสายเลือดพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลุงพลสร้างนั้น ยังพบว่ามีศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ไหลมาพร้อมกับน้ำป่า จึงลอยมาติดฝั่งคลองหลังบ้านของลุงพล ส่วนรูปปั้นพ่อปู่ปาริจิตนคราช สูง 7 เมตร มีฐานลอยได้ ระยะเวลาการสร้างตั้งแต่เดือนธันวาคม 63 ถึงเมษายน 64 เงินบริจาคทั้งสิ้น 1,311,197 บาท 89 สตางค์ นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มองว่า ไม่รู้ว่าทำไมทนายรัชพล ถึงบอกว่า ลุงพลเข้าข่ายผู้ต้องสงสัย เพราะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ส่วนตัวอยากบอกว่า คนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไม่ได้มีแค่ลุงพล ยังมีอีกคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์มาก ลงทุนไปบวช ไปร่ำเรียน ศึกษาวิชาพวกนี้มา น่าจะเชื่อมโยงมากกว่าลุงพล หลายเท่าตัว ซึ่งน่ากลัวกว่าลุงพลอีก คนในพื้นที่รู้ดีว่าเป็นใคร คนนี้เข้ากับใครไม่ค่อยได้ แต่ชอบเรียนไสยศาสตร์ แม้กระทั่งวันเจอศพน้อง คนนี้ยังไปกราบไหว้ กับใครก็ไม่รู้ อยากฝากบอกทนายรัชพลว่า คนนี้น่ากลัวกว่าลุงพล ถ้าพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์ ผ่านไป 242 วัน ตำรวจถึงเรียกทางฝั่งแม่น้องชมพู่และลุงพลป้าแตน มองว่าจะช้าไปหรือไม่ ที่เพิ่งนำตัวมาเข้าเครื่องจับเท็จ สงสัยว่าทำไม ปล่อยระยะเวลานานเกินไป ทำไมช่วงแรกๆถึงไม่ใช้เครื่องจับเท็จ เข้ามาจับพิรุธในการที่ติดตามคดี และศึกษาคดีนี้พบว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องโกหกให้กันและกัน และมีการแบ่งฝ่ายชัดเจน จะเล่นงานใคร เรื่องนี้ต้องสงสัยทุกคนสำหรับเรื่องการที่มีการตัดผมน้องชมพู่ไป มีนัยยะของความเชื่อ เรื่องไสยศาสตร์ แต่ทำอะไรน้องชมพู่ไม่ได้ เพราะน้องบริสุทธิ์ อยากฝากถึงคนที่กล่าวหาตนว่า พอหมดผลประโยชน์ ก็ไม่ช่วยลุง อยากชี้แจงว่า หากใครดูข่าวนี้ ตั้งแต่เริ่มต้น ตนมีแต่เสีย ไม่ได้ผลประโยชน์ มีแต่ควักเงิน ผลประโยชน์อยู่ตรงไหน ตนไม่ได้เกาะกระแส เพราะไปหาตั้งแต่ลุงนอนในเปล ยังไม่มีใครรู้จัก อยากให้พวกที่เข้ามาคอมเมนต์ ดูกันตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่เพิ่งเข้ามาดูตอนนี้ ครูบาหน่อเขี้ยวแก้ว หรือหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาส วัดป่านฤมิตร ถ้ำมังกรทอง จังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่า ถ้าดูตามนิมิต พบว่าลุงพลเป็นลูกหลานพญานาค ที่ลุงพลสร้างรูปปั้นไว้ที่บ้าน มีนิมิตถึงเรื่องพญานาค ที่เกี่ยวข้องกับลุงพล จะเป็นภูมิของเทวดา เป็นพญานาค ที่บำเพ็ญศีลภาวนา ประพฤติปฏิบัติดี ทั้งด้านล่างและด้านบน เป็นจิตที่เป็นเทวดาไม่ใช่จิตเป็นเดรัจฉานแต่เป็นเทวดากึ่งเดรัจฉานดวงชะตาของลุงพล ที่เข้าเครื่องจับเท็จ จะมีระยะเวลา ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์อยู่ในระยะหนึ่งต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองไม่ว่าจะเป็นหลักฐานหรือการต่อสู้ทางคดีความ ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร พบกับหมอเข้มนามสมมุติ หมอธรรมตาทิพย์ได้นั่งสมาธิ ก่อนจะตอบคำถามว่าที่คดีน้องชมพู่ผ่านมากว่า200วัน และไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ ตนมองว่าหลักฐาน ยังคงไม่เพียงพอ และยังไม่เจอหลักฐาน ที่จะพิสูจน์ได้ว่า ใครเป็นผู้กระทำผิด เนื่องจากบริเวณจุดเกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรปิด ที่จะสามารถเป็นหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้ จึงยากต่อการติดตามและไม่สามารถจับกุมแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่เคยเอ่ยปากไว้ว่า จะจับกลุ่มคนร้ายโดยใช้หลักฐานรัดกุมที่สุดแต่เชื่อว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงรู้ตัวคนร้ายแล้วเพียงหลักฐานยังไม่ครบถ้วน ส่วนตั้งแต่น้องชมพู่เสียชีวิตไป ตนก็ยังไม่มีการไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่แต่อย่างใด ตนจึงไม่สามารถตอบคำถามใดๆกับทางสื่อได้ รวมไปถึงไม่สามารถจับนามหรือสัมผัสวิญญาณต่างๆได้ ส่วนปมที่ทางครอบครัวของน้องชมพู่รวมไปถึงลุงพลป้าแตนที่กำลังจะเข้าเครื่องจับเท็จ ตนมองว่าในส่วนนี้ตนไม่ขอยุ่ง และมองว่าใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมแบบนั้น